สวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Minecraft และวันนี้โอ้ย ผมก็จะไปหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านนี้เท่าไหร่ โอเค ปรับก่อนนะ แบบให้มันให้มันเดินได้เนาะ โอเคนะครับ จะมา แล้วผมก็จะเอานี่ไป สร้าง อาชีพให้กับ ชาวบ้านชาวบ้านนู้นนะครับมันไม่มีอาชีพอะไรเลยมัน ไม่ได้ทำอาชีพอะไรทำแต่ เกษตรนะครับ ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ แล้วก็อาชีพประมง มีแค่นั้นแต่ว่า ชาวบ้าน เอ็น พี ซี เยอะมากเลยนะ เยอะเยอะมากเลยนะครับ หมู่บ้านผมก็คนตายเรียบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คือเหลือสองคนครับ เออตอนแรกมันก็เป็นซอมบี้แหละ ผมรักษา ผมรักษามันจนหาย ก็เหลือแค่ ก็เหลือแค่สองคน ผมเลยเอาที่ปรุงยามาครับ ผมไปสังหารเจ้าอะไรวะ ไอ ไปสังหารเบสครับ ประมาณสิบกว่าตัวได้ ยี่สิบตัวได้ครับ ผมก็ได้แท่งเบ็ดรถมาประมาณห้าแท่ง เฮ้ย เลวินวะเลวินอะเลวินมาได้ไม่ได้ยังไงอะ เลวินอะ ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ขับตามทอสไปนะครับผม จะมืดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นหมู่บ้านครับ นี่ไงหมู่บ้าน มาถึงแล้ว ก็ มืดพอดีเลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ พรุ่งนี้ว่ากันนะครับ วันนี้ก็ขอนอนก่อน มันคืนมาอันตราย อ๋อโอ้ย เออได้เอานี่มาให้มันไหมไม่ได้เอามาอีกโอ้ ไม่ได้เอาเหล็กมาให้มันอ่ะ มันจะแตกแล้วครับคือว่ามันจะมันจะตายแล้วล่ะ นะครับผมเอา เอามาให้มันครับสร้างอาชีพให้ สองอันนี้ครับ ผมทำผมก็เอามาให้เลย วันนี้ผมก็จะ วันนี้ผมก็จะเอา แบบเครื่องปรุงยานะครับ เอามาให้นะครับ หายใจไม่ออกด้วยครับ เป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้หายใจไม่ค่อยออก โอเค ทำแค่แบบว่า ในคลิปหน้าก็อาจจะมาทำให้เสร็จครับแต่ว่าคลิปนี้คงทำไม่เสร็จหรอกเพราะผมสร้างอะไรช้ามากเลย ไม่ได้เก่งเหมือนใครนะ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเล่นนะครับก็ผมก็เลยมาเล่นมินิวอลมาก่อนนะ แล้วก็เล่นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนแท่งก็จะไว้ตรงนี้เลย วางเลย เอาอย่างลอย อย่างลอย เอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีอะไรขุดหินซะด้วยนะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ แบบว่าสร้างยังไม่เสร็จอะ ไม่มีแบบ เออ ผมต้องไปตัดไม้ก่อนนะ ต้องไปหาหมอ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ คงเป็นเพราะว่างานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลา จะเป็น จะเป็นนั่นให้เลย ก็ จับต่อ ต่อ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ไม้ไม่พอนะ ไม่เป็นไร เออเหมือนว่าชาวบ้านนี่ ยังไม่มา ยังไม่รู้ว่ามี เปิดประตูไว้ให้เลยแล้วกัน ทำยังไงดีวะ เกี่ยวมาเหรอ ก็ชาวบ้านนะครับที่ผมมาเจอครั้งแรกนะครับ ก็มีแต่พวก เกษตรนะครับ เฮ้ยเหมือนว่าจะมีลูกกันว่ะ ใช่แล้วที่ผมมาเจอครั้งแรกอะ ก็คือชาวบ้านอะ ชาวบ้านเยอะมากเลย แต่ว่าชาวบ้านไม่มีงานนะครับ เดินแบบเดินให้เพียบอะ ต้องเอาขนมปังนะ เอ๊ะเอาเอาขนมปังให้มัน มาเออแฮ่นั่นแหละ โอ้ย ต้องทำทางขึ้นดีๆนะ โอเค ก่อน อะไรพวกนี้โอ้ย โอเค มันน่าจะเลิกกันแล้วนะอุ้ยตรงนี้เป็นถ้ำเหรอ อ้าวหายไปไหนหมดวะ เมื่อกี้ยังยืนเต็มอยู่เลย ง่ายๆเอานี่ ขนมปัง ยังไม่ได้เหรอ เอา เอาไป เอาไหมเนี่ย เออ ไปให้หมดนั่นแหละเอา ก็ไม่รู้กันได้ไม่รู้กัน เมื่อกี้ยังอาห้าอาห้าอยู่เลย นี่ใครวะ ไม่มีลูกกันก็ไป นอนได้แล้วไป โอเค เข้าบ้านใครบ้านมันไปละ อันนี้จะเป็นโรงเลื่อยนะครับ ใช่ โรงไว้สำหรับแบบ แปรรูปพวกหินพวกอะไรเนี่ยทำให้เป็นแบบรั้ว นอนก่อนละกัน ไว้ มันโมโห เป็นแบบหมู่บ้านที่สงบนะครับสงบมาก ผมจะพาไปดูนะครับ ชาวบ้านทำกันเองนะเนี่ย ไปที่สูงกันเจ้ ปลูกข้าว เลี้ยงแกะ ลกลกลกเกิน โอเคเราไปดูตรงนั้นก่อนนะ มีใครมายัง ยังไม่มีนะ ชาวบ้านไม่ยังไม่เห็นนะ ว่ามันมันอยู่สูงเกินไปอะ เพราะว่าน่าจะมีแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีตัวนี้แล้วครับนะ มีตัวแล้วนี่แล้วอันนี้แล้วครับ เนี่ย คนปรุงยา เออ น่าจะได้แล้วล่ะ ไม่เหมือนตอนที่ผมมาเจอครั้งแรกนะครับ คือชาวบ้านที่ไม่มีอาชีพอะไรเลย ไม่ไม่มีอะไรขายเลย กดไม่ได้เลย โอเคครับก็ขอก็ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ช่อง เอส ที เอ้ย ช่อง เอส ที อาร์ ที Gamer ด้วยนะครับ บ๊ายบาย